ฮัลโหลฮัลลี่เพื่อนๆมาเลย เช้าถึงเที่ยงทานแค่นี้นะคะไปดู บางวัน Vivi ก็ส่วนตัวชอบอาหารอีสานไปดู นะคะ เมนูเช้านี้ดูสิ 2 3 in 1 แล้วก็ วิก็จะใส่ผักอาจจะเป็นมะเขือเทศนะคะ ดูวิตามินซี มะอือมะอือรู้จักมะอือบ่มะอือ <laughs> มะอือเดี๋ยวจะ บวชเดี๋ยวจะแกงฟักทองชอบฟักทองมันเขามีประโยชน์สูงสุด มะอือ <laughs> ฟักทอง คือบีช เดี๋ยวเซโซไปเลยค่ะเช้านี้นะคะเพื่อน ถึงเที่ยงเมนูกับ Vivi นะคะ 2 3 in 1 ได้ ดูซิไปทำดูนะคะ กุ้งไข่ดาวอบ นะคะ อบนม อบนมไม่ใช่เนยแต่ว่าอาจจะใส่ อันนี้ใส่น้ำ Vivi ไม่ใส่น้ำมันนะคะยกไปทานแบบนี้เลย บางคนใส่เนยนะคะเพราะว่าเรามีโปรตีนสูงจาก ก่อนตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่นมลงไปเลยค่ะใส่นมลงไปเลยนะคะใส่นมลงไปแล้วก็ วางกุ้งตัวใหญ่ๆลงไปวางแล้วก็ไข่ดาวนะคะ เสิร์ฟเป็นอย่างนี้เลยค่ะเสิร์ฟเป็นจานเลยก็ได้นะคะเราก็จะมี พริกไทย เราก็จะมีพริกไทยดำอโรมา แล้วก็เกลือแล้วแต่ใครชอบเติมเองนะคะใครชอบอันไหนก็เติมไปค่ะ ไข่ดาว อบ กุ้งตัวใหญ่ๆไข่ดาวอบกุ้งนะคะเสิร์ฟแบบนี้แล้วก็ตักทานได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีหอม ตกแต่งด้วยสีสันมะเขือเทศนะคะ อาหารเช้าวันนี้ ทานแบบบางคน ก็อาจจะทานกับขนมปังสัก2 ชิ้น 1 ชิ้นนะคะ ไข่ดาวเมนู breakfast เมนู Frühstück ของ Vivi วันนี้ไปเลย ไม่มีน้ำมันไม่มีเนย ไข่ดาวอบ กุ้งอบนมเสิร์ฟเลยค่ะเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเป็นถาดๆเลย เสิร์ฟลงไปเลยเสิร์ฟลงไป บางคนรอให้ไข่ดาว บางคนไม่ชอบสุกมากก็ เวลาเรา นะคะเขาก็จะมีตั้งเสิร์ฟเป็น ตั้งไปเลยนะคะ เสิร์ฟใส่จานหรือเสิร์ฟใส่ กระทะกระทึก็เสิร์ฟเป็นกระทะเลยนะคะ สุดยอดไหม สุดยอดไข่ดาว อบนมของ Vivi ไหมดูสิ ได้โปรตีนแคลเซียม แล้วก็วิตามินซีจากมะเขือเทศ มะเขือเทศมีประโยชน์มากมายนะคะ เติมสีสัน แล้วก็หอม หอมสดนี่เห็นไหม Vivi เติม หั่นลงไปเลยชับชับชับเห็นไหม ง่ายๆ เสิร์ฟแล้วก็ทำให้หน้าตาเขาน่ารับประทานใช่ไหมล่ะ นะคะเพื่อนๆ อุ้ยทำไมกลิ่นหอมหอม เดี๋ยวไปเติมพริกไทยดำลงไป อาจจะเติมอโรมาตบางคนไม่ชอบอโรมาตก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ตามใจชอบนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะ ทานนะคะ ดูสิ ชิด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 เติมลงไปนิดหน่อย ให้รสปลาแรม นิดหนึ่งแล้วก็ ทานนะคะ ฝรั่งเขาจะทานอย่างนี้แหละค่ะ Frühstück เดี๋ยวไปทานกับไปตั้งโต๊ะก่อนนะคะ อย่าลืมว้าว ปิดไฟกันดูน่าทานไหมนะ น่าทานมากเนาะ เสิร์ฟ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  ไปเสิร์ฟก่อนนะคะ ขนมปังวางอยู่บนโต๊ะอาหารแล้ว พร้อมเสิร์ฟ หน้าตาน่า ยำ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 ยุ้มยุ้มยุ้ม ไข่ดาว อบนม อบกุ้ง by Vivi นะคะ Vivi ชอบทำอาหารค่ะทำโอ้ยเนาะกลับมาอยู่สวิตเซอร์แลนด์21 ปีแล้วสิเมื่อบ้านแล้วเด้อ Vivi บินวันที่ 9 มกรานะคะ ไปเลยเสิร์ฟแบบนี้เลย in trend <laughs> in trend สุดยอด Vivi เสิร์ฟไปเลยพริกไทยดำด้วยอโรมาเกลือใครอยากเติมอะไรเติมลงไปไปเลย หอมมาก เขาก็จะมีขนมปังเขาก็ทานกับขนมปังก็ได้นะคะ แต่นี่เป็นเหมือนแบบว่าดูสิ นมบางคนก็ใส่ชีสลงไป อบนมอบชีสโอ้ยมันก็น่าทานเนาะ ทำไมมันหอมอย่างนี้เพื่อนหอมมากเลย bye bye สาระดีๆคลิกเข้ามาดูแลกเปลี่ยนกันนะคะ by Vivi นะคะ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับ Vivi นะคะ love love ทุกคนไป แค่นี้เราก็ อย่าลืมว่าร่างกายเราง่ายๆได้โปรตีนและวิตามินนะคะ ในจานเดียวเร่งด่วน breakfast ไปเลย จุดจวด